เบิ่งธรรมชาติพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็สิมีคำว่าสวาดเสวยเนาะ เบิ่งแล้วมันเป็นตาเบิ่งมันกว้างมันขวางมันโล่งมันโถง เฮาก็ว่าสวาดเสวย อ่า เป็นตาอยู่ตาเซา อืม แต่มีกกไม้นี่ปลูกต้นไม้ส้นห่มบังเงาเพิ่นว่าได้บุญทั้งกลางเว็นกลางคืนได้บุญตลอดเนาะ แม่นบ่พี่น้อง อ่า ผู้ใดสวาดเสวยแหน่เห็นกกไม้ใบหญ้าลมพัดเย็นสำบายจั่งซี้ สวาดเสวยแม่นบ่ อ่า ถ้าภาษาทางไทยกรุงเทพเพิ่นว่าร่มรื่น อ่า ร่มไม้มีต้นไม้บังเงาบังฮ่มมีฮ่ม อ่า ฮ่มเย็น เป็นตานอนเว็น อ่า ฮ่มมันก็เย็น ฮ่มมันบ่ร้อน มีคันฮ่มมีแนวกั้ง กั้งแดด เป็นฮ่มเป็นเงา ลมพัดเย็นสำบาย เป็นตานอนเว็นเพิ่นว่า อ่า หม้องนั้น แต่แม่นว่าเฮามีสะแนนเนาะ ภาษาบ้านว่าที่ว่าสะแนนหรือแคร่ไม้ไผ่นี่ โอ้ย มีสะแนนตั้งไว้ อ่า ถ้ามันร้อนหลายก็ตักน้ำใส่บักกะคุบ่ อ่า ใส่คุมา เอามาสาดมาหดนะ แป้นไม้ไผ่ อ่า เทิงสะแนนนี่ สะแนนไม้ไผ่นี่ หดดีๆ เสร็จแล้วบัดนี้ก็นอนพี่น้อง ปาตัวนอนก็ได้เนาะ อ่า ให้ลมพัดเย็นสำบาย พักผ่อนนอนหลับ มันก็สุดยอดเลยพี่น้อง มีโอกาสได้เฮ็ดแนวนั้นเนาะ ผู้ใดว่า อ่า ผู้ใดอยู่ในไร่นำนาอยู่นำสวน นำทุ่งนำท่ามีเวลา อ่า หลังจากเฮ็ดเวียก เฮ็ดการเฮ็ดงาน อ่า หดกกไม้ให้ปุ๋ยให้หยังมัน อ๋อ ดูแลสัตว์เลี้ยงงัวควายแล้ว อ่า มีเวลาก็พักผ่อน โดยเฉพาะเพิ่นว่าอายุหลายขึ้นพี่น้อง ฮอด อ่า วัย อ่า ห้าสิบขึ้นเพิ่นว่า ชีวิตอวัยวะมันเฮ็ดงานมาตลอดแล้ว ตั้งแต่ อ่า ปฏิสนธิอยู่ในท้องแม่พู้นแหล้ว อืม ตั้งแต่เป็นไข่เป็นแยกออกแตกกิ่งก้านเป็นห้าสาขา เติบได้ใหญ่มาเครื่องในอวัยวะต่างๆทำงานมาตลอด เอ่อ คูณเข้าไปเบิ่งติพี่น้อง ปีละสามร้อยหกสิบห้ามื้อนี่ สิบปีก็เท่าใด สามพันหกร้อยห้าสิบมื้อแล้ว แม่นบ่ เออ ถ้าร้อยปีล่ะพี่น้อง อืม เออ สามหมื่นบ่ เออ สามหมื่นห้าร้อย สามหมื่นหกร้อยมื้อเนาะ มันสิส่ำใดว่าซั่นไป เออ ถ้าแม่นรถยนต์สตาร์ทเครื่อง บ่ยอมพักเลยแหม สตาร์ทไปเลย สามหมื่นกว่ามื้อมันสิเป็นจั่งใด อย่างหลายนี่รถยนต์นี่มันก็แค่มาเอาคักๆพี่น้องใช้งานตลอดนี่ บางทีว่าห้าปีนี่ก็สิเริ่มสึกหรอแล้วอวัยวะมัน เครื่องในมันว่ารถนี่ ห้าปีก็จักมื้อเองห้าปีคุยคูณสามร้อยหกสิบนี่ ห้าสามสิบห้าพันกว่ามื้อนี่ โอ้แต่เป็นสามหมื่นกว่ามื้อนี่ คือคนอายุร้อยปีนี่มันบ่อยู่แล้ว สามห้าสิบปีนี่หมื่นห้าพันกว่ามื้อนี่ก็ลองเบิ่ง อ่า แข้งขาอวัยวะทั้งในตับไตไส้พุง คักแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นส่วนสำคัญเพิ่นว่ามาอันดับหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง ส่วนสำคัญนี่คืออารมณ์เพิ่นว่าเฮ็ดอารมณ์ให้มันดี ให้มันสว่างสวย อย่าให้มันมืดมันครึ้ม อย่าให้มันหม่นมันหมองเพิ่นว่า ให้มันแจ้งมันกว้างมันขวาง เออ การอยู่กับธรรมชาติอยู่ใต้ร่มไม้ยามกลางเว็นลมพัดเย็นสำบายนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ สิเฮ็ดให้เฮาอารมณ์ดีบ่าเนาะ เออจากการอารมณ์ดีก็สิมาสู่ เฮ็ดจั่งใดสิอารมณ์ดีก็อยู่ในที่ที่อากาศปลอดโปร่งแล้ว สะอาดสะอ้านปลอดโปร่งปราศจากสารพิษต่างๆ ควันพิษ กลิ่นพิษเนาะ อ่าเวลาสูดลมหายใจเข้าไปมันก็สิเฮ็ดให้สุขภาพเราดีเนาะ เอออารมณ์อากาศนี่สำคัญ แล้วค่อยมาอาหารเนาะพี่น้องเนาะ อาหารก็กินให้มันครบมันถ้วนอย่ากินหลายโพดหลายเพิ่นว่า เออเฒ่ามาอายุหลายขึ้นก็รู้จักกิน ลดหยังก็เพิ่นว่าลดพวก แป้งพวกข้าวนี่แหล้วลดลงหลายๆนะโปรตีนพวก เอ่อสัตว์ใหญ่ต่างๆก็ลดลงคือกันเพิ่นว่ากินไข่ขาวน่ะสำคัญเพิ่นว่าเด้ โดยเฉพาะผู้ใดเพิ่นฟื้นฟูร่างกายจากการป่วยต่างๆเนาะ อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยผู้ที่ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยในการให้ยาให้หยังก่อนสิไปรับยาเทื่อต่อไปเพิ่นว่า อ่าเลือดมันจะต้องมีค่าดีว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดมันสิมีค่าดี อ่ากินโปรตีนนี่สำคัญก็กินโปรตีนจากไข่ขาวล่ะพี่น้องกินไปโลดเพิ่นว่า นะ เออสำคัญ ส่วนการออกกำลังกายนี่พี่น้องไว้สุดท้ายเลยเพิ่นว่าสุดท้ายเด้แต่ว่าก็อาจสิจำเป็นเนาะอ่า หาอ้อเพิ่นว่านี่เนาะอาจสิจำเป็น เอาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ บ่ได้พ้อกันด้นเด้อผู้ใดติดตามก็จะฟ้าวถิ่มฟ้าวทุ่มบ่าวทิ สิพยายามเฮ็ด อ่าคลิปมาฝากพี่ฝากน้องมา ทักทายยายปันกันคือเก่าล่ะพี่น้อง เอ่อ ส่วนอักษรธรรมนั่นบ่าวทิมีแนวคิดว่าอักษรธรรมภาษาพ่อภาษาแม่ปู่ย่าเฮานี่ บ่าวทิอยากให้ศึกษาแล้วมาเขียน อ่ามาเขียนในชีวิตประจำวันสมัยใหม่เฮา นะส่วนหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วล่ะส่วนครูบาอาจารย์ใน อ่าสถาบันต่างๆองค์กรต่างๆเพิ่นก็ศึกษาคนของเก่ามาก็ดีพี่น้อง ผู้ใดอยากศึกษาทางนั้นก็ว่าไปแต่บ่าวทิอยากให้ เรียนรู้กันแล้วก็เขียนบันทึก ชีวิตสมัยใหม่ของเฮานี่ล่ะไว้ เป็นมรดกตกทอดว่าเฮาได้สืบฮอยตาว่าฮอยปู่บ่คำนั้น หรือว่าสิเว้าใหม่ว่า เอ่อมรดกทางภาษาตัวนี้นี่มันยังมีอยู่ มันยังใช้อยู่มันบ่ตายไปเนาะบ่ตายไปกับผู้เฒ่า นะคนรุ่นใหม่เฮาก็มาซอยกันสืบสานไปพัฒนาไป อาจสิถึงขั้นเขียนเป็นหนังสือเป็นเล่มก็ได้พี่น้อง ต่อๆไปเนาะ สวัสดิ์เสวยพี่น้องคำนี้ล่ะมาคุยกันมื้อนี้ก็เลยได้คุยต่อไปเนาะต่อเนื่องไปฮอด อิหยังล่ะอารมณ์อากาศดูแลสุขภาพผู้สูงวัย ว่าไปผู้เว้านี่ใกล้ละมอละสองเศร้าป้ายละพี่น้อง เอาพ้อกับบ่าวทิใหม่เทื่อต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีสำบาย อย่าลืม มีโอกาสมีเวลาเนาะซอยกันปลูกกกไม้ หลายๆพี่น้อง เอ่อใส่ สารอินทรีย์ใส่ปุ๋ยจากใบไม้อิหยังก็ว่าไปมันก็ดีหมดล่ะพี่น้องเออ ส่วนใส่ประเภทพวกสารเคมีต่างๆเราก็ต้องอ่านสลากดีๆเพิ่นว่า โดยเฉพาะเอาไปใส่ของกินของหยังเนาะ มันพ้นอายุหรือยังก่อนเอามากินมันสิตกค้างไว้หยังเนาะพี่น้องตกค้างแล้วมันก็สิเกิด เฮ็ดให้เซลล์ร่างกายผิดปกติก็สิไปทางพุ่นแล้วทางมาหลอกมะเร็งเซลล์ร้ายเพิ่นว่า ก็บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นกับไผดอกพี่น้องเออดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ พ้อบ่าวทิใหม่ครับอ่าเทื่อต่อไปสวัสดิ์เสวยมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนอยู่ดีสำบายคือได้ไปเป็นพี่น้องเอ้ย